ศึก LWC Super Champ ประจำวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ อยู่กับคุณเชื้อชัยในรายการและผมมรุตคงประดิษฐ์ครับ
บางยกโต้คืนครับอ่าเมืองกีฬาอยู่แล้วอ้าวหูยซ้ายมาขวาไปเลยครับ
เดินบุกเข้าหาเลยครับมาเรียแลมครับตามสไตล์ของค่ายเอฟเอ
ซ้ายกับขวานี่ขอบกางเกงอย่างเดียวครับนั่นแหละครับยับ
มันจริงๆครับมาเรียแลมโอ้โหมาแล้วครับแข้งของทิชาครับ
ชา
โอ้โหแข้งขวามาแล้วครับซ้ายคืนครับเบิ้ลสองเม็ด โอ้โหแถมเข่าอีกต่างหากครับ โอ้โหจิ้มซ้าย
อืม คืนขวาหนักๆครับแต่ว่ายังติดการ์ดนะครับติดแข้ง แข้งติดนักแขนโอ้โหท่อนแขนครับ
ของมาเรียแลมนี่ไม่ธรรมดาครับ เหวี่ยงแต่ละทีนี่ต้องดึงให้พ้นครับ นี่เลยครับสวยงามครับ แหม่
แต่ว่าลูกเสียดสีนะครับอย่าถอยเยอะนะครับอย่าถอยเยอะครับสวนแล้วครับจังหวะนี้ ขวาลูกนี้ต้องโชว์เลยครับ
โอ้เดินเบียดเร็วขึ้นเลยครับในช่วงปลายยกครับมาเรียแล้วโอ้โหฟันศอกสวยครับศอกซ้ายโดนแม่โดนบริเวณปลายปลายจมูกนะครับโอ้โหแต่ว่าโดนหมัดขวาคืน อาจจะดูเดือดเข้มข้นขึ้นครับ เดินเข้าหาเลยครับมาเรียแลม โอ้ยเสียบเข่าคืนหมัดซ้ายมา
อืม แพ้ทางซ้ายหรือเปล่าต้องเดินให้เร็วครับมาเรียแรม อย่างง้างครับโอ้ยง้างแล้วหลุดแบบนี้นะครับตัวเองเร็วๆครับเดิน
โอ้โห
โดนเข่าอีกแล้ว หลอกกินฟรีนะครับสองสามดอกแล้วอ้าว
โอ้ต้องเปลี่ยนเกมเปลี่ยนยุทธวิธี
เดินตามวงแข้งหลุดนี่ครับโดนซ้ายอีกแล้วครับโอ้
โอ้โห แหม่ประสานแข้งกันครับ โอ้โหครึ่งแข้งครึ่งเข่า
จะหมัดก็จะหมัดจะแข้งก็จะแข้งเอาสักอย่างครับ วนได้ระยะกระสาดซ้ายครับอ่าครับ
โอ้โห
อืมดูครับ ไปโอ้เจอศอกครับแม่หน้าแหงนเจอศอกเจอเข่าเจอเสียบโอ้ยเริ่มฉายเลยครับ แม่ดูเหมือนจะมีอะไรกังวลในใจหรือเปล่าครับมารีแรม อืมดูครับพยายามจะต่อยหน้า
ขอบคุณบริษัท metapark และช่องแปดนะครับจัดสรรมวยดีๆมาให้กับแฟนๆมวยได้ชมกันครับ โอ้ประกบวงในเลยครับนี่นะครับยี่ห้อของ เอฟ เอ Group ครับ มาเรียแลม แม่แต่ว่าไม่หลงกลครับ ทิชา
ครับต้องเดินให้เร็วครับบวกให้แม่นครับมารีแรม อ่าครับจิ้มขวาสวยครับอ่าครับ
โอ้หมัดขวาสวยครับ วุฒนำเลยครับมาเรียแลม นี่ครับเจอลูกทีมที่เสียจังหวะไปหมดครับขวาหลุดเจอสิครับแบบนี้
เร่งแล้วครับ ยกสุดท้ายแล้วกับเวลาที่เหลือครับอ่าครับ
ดูครับโอ้ย
ถีบขวาออกซ้ายถีบซ้ายออกขวาวนไปเรื่อยนะครับไม่เป็นเป้านิ่งแล้ว รุกรับใช้จังหวะสองโอ้ยแทง
ต้องเดินที่ตีโอ้โหแต่ว่าโดนเข้าไปเจอแข้งซ้ายนี่แหละครับ แม่แพ้ทางซ้ายหรือเปล่าครับมาเรียแลม โอ้โห
โดนซ้ายอีกแล
โอ้โห้
วโอ้โหดูครับ
ไทยแลนด์ทิชาช้างบ้านรา